ข่าว นศ.ปธ. ลงแขกดำนา ยโสธร วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมรามบูชาธรรม บวรราชธานีอโศก ได้ร่วมปฏิบัติบูชาพ่อครูสมณโพธิรักษ์ เนื่องในวาระครบ แปดสิบแปด ปี ได้ไปลงแขกดำนาในพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน ณ บ้านพอก ตำบลคำไผ่ จังหวัดยโสธร ซึ่งพันตำรวจตรีดุลเพชรวงเหลาเป็นผู้ดูแล ได้ออกเดินทางจากบวรราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี ในเวลา ห้านาฬิกา ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงก็ถึงพื้นที่นา ได้แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกช่วยเตรียมอาหาร และที่เหลือก็ลงดำนา ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงก็แล้วเสร็จ ไม่ทันที่กลุ่มเตรียมอาหารได้ลงไปช่วยดำนาตามที่ตั้งใจไว้ ในครั้งนี้มีสมาชิกนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมรามบูชาธรรม ชาวชุมชน บวรราชธานีอโศก และญาติธรรมกสิกรรมไร้สารพิษในพื้นที่ เข้าร่วม ยี่สิบเจ็ด ท่าน ได้รับความเมตตาจากท่านสมณะมือมั่นปุรณกโร และท่านสมณะขุนศึก โลกุตระจิต ไปร่วมให้กำลังใจ ในเวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณ ได้ถวายภัตตาหารแก่ท่านสมณะ และญาติธรรมรับประทานอาหารร่วมกัน กลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษในพื้นที่ สองครอบครัว นำโดยพ่ออุทัยโคตรสมบัติ และนายบุญตาศรีคำแซง ได้นำอาหารมังสวิรัติมาสมทบเป็นจำนวนมาก และได้มอบข้าวเจ้าพันธุ์ข้าวหอมหนองคาย ให้แก่บวรราชธานีอโศก เป็นจำนวน สิบห้า กระสอบใหญ่
ไม่ได้เป็นนักศึกษารามนะคะ แต่ก็รู้สึกมีความยินดีนะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับกลุ่มรามบูชาธรรม แต่ตอนนี้ก็มาในฐานะนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกสถาบันเลยค่ะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ แล้วก็อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกบ่อยๆค่ะ
แม้เป็นกิจกรรมรวมกลุ่มของนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม รามบูชาธรรมบวรราชธานีอโศก เป็นครั้งแรก บรรยากาศในครั้งนี้เป็นไปอย่างอบอุ่นเป็นมิตร ดุจญาติอย่างยิ่ง
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ขอเชิญพบกับ ข่าวการศึกษาบุญนิยมบ้านราชเมืองเรือครับ
ข่าวโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกรับการนิเทศและตรวจนับรายหัวนักเรียน เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกรับการนิเทศและตรวจนับรายหัวนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากคณะศึกษานิเทศ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี นำทีมโดย ดอกเตอร์ยอดอนงจอมหงพิพัฒน์ค่ะ
ดิฉันดรยอดอนงจอมหงพิพัฒน์นะคะ ศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะ วันนี้ก็ได้มาออกเยี่ยมโรงเรียนเพื่อที่จะมาตรวจนับจำนวนนักเรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อที่จะสนับสนุน เงินอุดหนุนต่างๆให้กับโรงเรียนของเรานะคะ ตามที่ ได้ติดตามการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนตลอดมา เราก็จะพบว่าโรงเรียนของเรามีการจัดการศึกษาที่สนองตอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างดียิ่ง
ด้าน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก ให้ข้อมูลทางการศึกษาดังนี้ค่ะ
การศึกษาที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็เพื่อที่จะสร้าง เยาวชนหรือนักศึกษานักเรียนให้เป็นคนที่รับผิดชอบคำว่าเป็นงานก็คือทำงานให้เป็น ไม่ใช่เป็นคนที่เขาถูกชี้ใช้ทำงานเป็นลูกจ้างทำงานเป็นก็คือรู้จักคิดรู้จักวางแผน รู้จักการบันทึกมีสถิตินะรู้จักการแก้ปัญหาให้เป็น ซึ่งเขาจะทำได้หมายความว่าก็ต้องให้เขาทำงานได้รับผิดชอบด้วยตัวเขาเอง ให้เต็มที่เราก็เป็นผู้แนะนำคอยแนะนำเอาใจใส่ แล้วก็คอยติติงเตือนส่งเสริม ส่งเสริมติงเตือน ตัดต่อ นะให้เขาได้เกิดการพัฒนาการยิ่งขึ้น
ข่าวนักเรียนสัมมาสิกขา โฮมแฮงปอกว่านหางจระเข้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสามนาฬิกา นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกและนักศึกษาอาชีวะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ช่วยกันโฮมแฮงปอกว่านหางจระเข้ที่โรงแชมพู ว่านหางจระเข้ที่ได้มาเป็นว่านหางจระเข้ไร้สารพิษ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน สอง ตัน โดยจะมีแม่งานคือ อานิ่มดอมไพมนสุข เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ และเป็นแม่ฐานโรงแชมพูแห่งนี้ด้วย ในงานจะมีการแบ่งหน้าที่คือ การล้าง หั่น และปอก ว่านหางจระเข้ที่ปอกได้นี้ ก็จะเตรียมไว้สำหรับแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สบู่ แชมพู และผลิตภัณฑ์บำรุงผิว งานในวันนี้ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปอกว่านหางจระเข้จนเสร็จลุล่วง แม้งานจะเยอะขนาดไหน หนักเพียงใด ถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะสามารถทำให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอน
ข่าว ค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่เจ็ด จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ายครั้งนี้มีชื่อว่า แปดสิบแปด ปีพ่อครูน้อมกตัญญูบูชา ซึ่งมีผู้มาสมัครเข้าค่ายหน้าใหม่จำนวน สิบเก้า คน ผู้มาสมัครเข้าค่ายคนเก่าจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน เป็นชาย สามสิบ คน เป็นหญิง เก้าสิบสอง คน รวมเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน บรรยากาศภายในค่ายครั้งนี้ได้สัมมาทิฏฐิจากหนังสือความรักสิบมิติของพ่อครูที่ชาวค่ายได้นำมาพูดคุยเป็นอย่างดี ท่านนักบวชได้เมตตานำคำสอนของพ่อครูสมณโพธิรักษ์มาถ่ายทอดให้ชาวค่ายได้เรียนรู้อย่างน่าประทับใจ
เดือนละสองวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากแม้ไม่ได้ร่วมทุกกิจกรรมก็ตาม แล้วก็ท่านอื่นๆที่เข้ามาร่วมเรียนรู้แล้วก็ร่วมถามคำถามนี่ก็เป็นคำถามทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ แต่เป็นความทุกข์ความที่รู้สึกว่าท่านจะต้องได้สมาธิเพิ่มเติมเนี่ยก็รู้สึกว่าเราได้ฟังร่วมกัน แล้วก็เป็นประโยชน์ร่วมกันว่าเพื่อให้เข้าสู่โลกุตระเป็นลำดับทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็ประทับใจในทุกๆท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ายครั้งต่อไปมีชื่อว่าเพียรมุ่งเป้าเข้าพรรษา จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญท่านผู้สนใจสมัครเข้าค่ายชาวอโศกออนไลน์ โปรดสแกน คิว อาร์ Code เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat นี้ได้เลยครับ